สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับผมมาดูบอนที่โดนฝนบ้างนะครับผมเมื่อคืนนี้บอนที่ผมรีวิววันก่อนนะครับแค่วันสองวันผ่านมาอู้ยตอนนี้นะครับผมแตกใบขึ้นเพียบเลยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวดูบอนชนิดหนึ่งที่แตกกอได้ดีมากเลยนะครับผม สำหรับบอนที่จะนำมารีวิววันนี้ก็คือบอนสีตระกูลหนุมานนะครับผมเนาะเป็นตับรามเกียรติ์ซึ่งมีความโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับบอนตัวนี้ นี่ก็คือบอนสีหนุมานจองถนนนั่นเองนะครับผมสำหรับบอนสีตระกูลหนุมานนั้นมีหลายตัวมากๆนะครับผมที่น่าสะสมและก็เป็นไซส์ใหญ่ไซส์อลังการทั้งนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าบอนชนิดนี้ ถ้าเราเลี้ยงไปนานๆนะครับมันจะมีใบค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับผม ลักษณะเด่นๆของเพิ่นนั่นก็คือกระดูกใบเพิ่นจะขาวนะครับผมสำหรับหนุมานจองถนนนะครับเมื่อเพิ่นเต็มฟอร์มแล้วเพิ่นก็จะมีสีค่อนข้างที่จะเข้มนะครับผมออกแดงๆเลยนะครับผมตัดกับสีขาวสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับกอนี้นะครับผมก็ได้หลายต้นมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าเพิ่นแตกกอค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมสำหรับบอนสีตระกูลหนุมานกระถางนี้นะครับ มาชมการแตกกอของเพิ่นนะครับผมกอนี้มีประมาณสามสิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านเป็นบอนที่แตกกอได้ง่ายมากๆนะครับเพียงแต่ว่าอย่าไปแยกเพิ่นบ่อยนะครับผมเราปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับผมสำหรับเมื่อตอนใบเล็กๆที่เขายังไม่กัดสีนะครับผมก็ จะเบิ่งยากนิดนึงนะครับผมเนื่องจาก ใบเพิ่นจะเขียวลักษณะแบบนี้นะครับผมนองเพิ่นนะครับผม แต่ว่าข้อสังเกตหนึ่งนะครับผมเพิ่นก็จะมีเม็ดเล็กๆกระจายอยู่บริเวณหน้าใบนะครับผม นี่ก้านเพิ่นจะออกเป็นสีเขียวๆนะครับผมทุกท่าน เอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับตอนพี่เพิ่นยังกัดสีบ่หมดนะครับผมมันก็จะมีเม็ด กระจายอยู่บริเวณหน้าใบนะครับผม สามเหลี่ยมนะครับผมนี่ ฉีกเข้ามาแต่ว่ายังบ่สุดนะครับผมทุกท่านยังมี อ่าเหลือนิดนึงนะครับผมทุกท่านที่จะถึงสะดือนะครับผม อันนี้ก็คือจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าหลายท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าผมให้ข้อมูลไว้เผื่อมีมือใหม่เข้ามาดูเพื่อเป็นการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับผม ว่าตอนที่ผม ปลูกบอนสีใหม่ๆนั้นหาชื่อยากเหลือเกินนะครับผมบางครั้งคนที่เอามารีวิวนั้นก็ยังบ่เต็มฟอร์มนะครับผมทุกท่านฉะนั้นผมมีต้นใหญ่ๆที่สวยๆผมก็จะมารีวิวเรื่อยๆเด้อครับผมต่อไปนี้นะครับผมเพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นแนวทางในการปลูกนั่นเองนะครับผม สำหรับบอนกระถางนี่นะครับผมเพิ่นเป็นบอนที่ อายุเพิ่นได้แล้วนะครับผมเนาะตัวนี้ปลูกประมาณปีกว่าเลยนะครับผมถึงได้กอใหญ่ขนาดนี้นะครับผมทุกๆอย่างนั้นก็ต้องใช้เวลานะครับผมแม้กระทั่งการปลูกต้นไม้นั้นก็ยิ่งต้องใช้นะครับผม การดูแลการเอาใจใส่ต่างๆนะครับ ควรรดน้ำให้สม่ำเสมอและกระดินที่ใช้นั้นก็ต้อง มีความโปร่งไม่จับตัวกันง่ายนะครับผมสำหรับข้างหน้านี่จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับที่โรยไว้นะครับผมนี่ครับถ้าปุ๋ยคอกเก่านะครับเราโรยไว้มันก็จะแตกกอดีในลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้เอาเทคนิคการให้ปุ๋ยมาให้ดูด้วยนะครับผม ส่วนของผมนั่นจะบ่ค่อยนิยมผ่าหัวนะครับผมเพราะว่า เวลาเราเลี้ยงไปนะครับเพิ่นจะโตเร็วนั่นเองนะครับผมเห็นบ่ครับ เมื่อวันก่อนนั้นที่ผมชำไว้ประมาณหนึ่งเดือนเราก็เริ่มได้เป็นฟอร์มก่อแล้วนะครับผมอย่างเช่น บอนสีฮองเฮากอนี้นะครับผมเอามาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับผมเนาะเพื่อเปรียบเทียบการเลี้ยงดู เพื่อเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าถ้าเราไม่ผ่าหัวนั่นทำจะทำให้ บอนเราเป็นกอได้เร็วนั่นเองนะครับผม สำหรับต้นนี้นะครับผมมีเจ้าของแล้วนะครับผมจะทำการจัดส่งไปให้เพิ่นต้องขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้การสนับสนุน คนที่เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนี้ถ้ามีกอสวยๆก็จะมารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ